ถึงไส้ถึงคุณกับฟรังนรีกุล วันนี้นะคะฟรังจะมาแชร์ สาม Step Routine ก่อนนอนที่จะทำให้ฟรังเนี่ยตื่นมาสดใสในทุกๆวันนะคะ แม้ว่าวันที่จะโหดแค่ไหนเนี่ยเราก็จะตื่นมาสดใสค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ก็คือการมาสก์หน้าทุกคนเป็น step ที่ฟรังเนี่ยทดลองใช้มาสักพักนึงแล้ว แล้วก็รู้สึกว่ามัน work จริงๆนะคะ ปกติเนี่ยฟรังก็จะมาสก์หน้าประมาณ สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์หรือว่าวันเว้นวัน ซึ่งการมาสก์หน้าเนี่ยก็เป็นการฟื้นบำรุงผิวอย่างล้ำลึกถึงชั้นใต้ผิวหนังเลย ถ้าสมมติว่าใช้เป็นประจำเนี่ยผิวหน้าเนี่ยก็จะดูอิ่มฟูชุ่มชื้นขึ้นแน่นอนค่ะ step ที่สองนะคะนั่นก็คือการดื่มน้ำทุกคน step นี้เนี่ยง่ายมาก ซึ่งปกติแล้วเนี่ยฟรังก็จะดื่มน้ำประมาณ หนึ่ง แก้วก่อนนอนประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ ซึ่งน้ำที่แนะนำเนี่ยก็จะเป็นน้ำอุณหภูมิห้อง และ step ที่สามนะคะก็คือการกินโยเกิร์ต ซึ่งโยเกิร์ตที่ฟรังเลือกนะคะก็จะเป็นโยเกิร์ตแท้จากประเทศบัลแกเรียที่เขามีจุลินทรีย์ดี แอล บี แปดสิบเอ็ด โดยเจ้าจุลินทรีย์ดี แอล บี แปดสิบเอ็ด นะคะก็จะไปช่วยปรับสมดุลลำไส้แล้วก็ไปช่วยกระตุ้นการทำงานของระบบขับถ่ายค่ะ โดยจุลินทรีย์ดีนะคะจะใช้เวลาในการทำงานที่ทำให้เกิดการขับถ่ายเนี่ยเป็นระยะเวลาประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมง เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเรากินก่อนนอนปุ๊บตอนเช้าตื่นขึ้นมาเนี่ยเราก็จะสามารถขับถ่ายได้ดี แถมยังเป็นการรองท้องก่อนนอนด้วยค่ะ โดยฟรังเนี่ยก็แนะนำให้ทานประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงก่อนนอนนะคะ แค่นี้เนี่ยพอเราตื่นเช้าขึ้นมาเราก็จะสามารถขับถ่ายได้ดี สุขภาพดีแบบภายในและภายนอก แถมยังอารมณ์ดีไปด้วย พอเราอารมณ์ดีเนี่ยเราก็จะพร้อมทำสิ่งต่างๆ ตลอดทั้งวันเลยค่ะ เย้ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยก็อย่าลืมนอนให้ครบ หกถึงแปด ชั่วโมง หรือว่านอนก่อนเที่ยงคืนด้วยนะคะ เพื่อที่ร่างกายของเราเนี่ยจะได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ เซลล์ต่างๆ ก็จะได้ฟื้นฟูบำรุงอย่างเต็มที่ด้วยค่ะสำหรับคืนนี้นะคะ ฟรังก็ขอตัวไปนอนก่อนนะคะ พร้อมนอนสุดๆค่ะ Good night ค่ะ บ๊ายบาย